สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้พบกับคุณครูพึ่งนะคะ วันอังคารที่ ห้า เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หน่วยการเรียนรู้นะคะ ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ของสีเส้นรูปร่างสีสันสดใสนะคะ เด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูกันค่ะ ว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องสีสันสดใสนั้นในเรื่องของอะไรนะคะ หน่วยการเรียนรู้สีเส้นรูปร่างสีสันสดใสสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องของ ประเภทของสีค่ะ ประเภทของสีเอ๊ะมีสีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสีแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ นั่นก็คือหนึ่งสีจากธรรมชาติ สีจากธรรมชาตินะคะ เราจะได้จากส่วนประกอบของพืชหรือต้นไม้นั่นเองละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกใบ ลำต้นนะคะ ที่ทำให้เกิดสีค่ะ สอง สีสังเคราะห์นะคะ เด็กๆ สีสังเคราะห์เป็นสีที่คนสร้างขึ้นมานะคะ เช่น สีผสมอาหาร และก็สีย้อมผ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สีจากธรรมชาติและสีสังเคราะห์นั้นเราเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างค่ะ สีจากธรรมชาตินะคะ เด็กๆ เราก็จะได้มาจากส่วนประกอบของต้นไม้นั่นเองล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ใบไม้ ดอกไม้ เปลือกของผลไม้ แล้วก็รากเหง้าของต้นไม้นะคะ เด็กๆ แล้วเราเอาสีจากธรรมชาตินี้ไปทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สีจากธรรมชาติที่เราได้มาจากส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ เด็กๆ เราสามารถนำมาเป็นส่วนผสมในการทำขนมทำอาหารนะคะ หรือจะทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆก็ได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถนำไปย้อมเส้นไหมเส้นด้ายเพื่อที่จะนำไปทอเป็นผ้านะคะ แล้วก็ นำมาย้อมผ้า ต่างๆให้เกิดความสวยงามก็ได้เช่นกันนะคะ เด็กๆ สีจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เด็กๆ นั่นก็คือสีที่คนทำขึ้นมานั่นเองล่ะค่ะ นั่นก็คือ สีผสมอาหารค่ะ สีผสมอาหารนี้นะคะ เด็กๆ ไม่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ คนทำขึ้นมาค่ะ มีส่วนผสมของสารเคมีนะคะ แต่สีนี้เราสามารถนำไปปรุงอาหารและก็นำไปทำขนมได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในปริมาณที่กำหนดไว้นะคะ แล้วก็สีนี้เราก็สามารถกินได้ด้วยค่ะ สีผสมอาหารนะคะ เด็กๆที่เรามักจะใช้กันนั่นก็คือนำมาเป็นส่วนผสมของการทำขนมต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะทำขนมเบเกอรี่หรือขนมไทยนะคะ หรือว่าเราจะนำมาทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆก็ได้ค่ะ สีที่คนทำขึ้นมาอีกประเภทหนึ่งนะคะ เด็กๆนั่นก็คือสีย้อมผ้าค่ะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะว่าสีย้อมผ้าเราไม่สามารถนำมากินได้นะคะ เพราะว่าสีย้อมผ้ามีสารเคมีที่รุนแรงค่ะ และก็เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ เอ๊ะ แล้วสีย้อมผ้าเราเอาไปทำอะไรกันคะ สีย้อมผ้านะคะ เด็กๆเราก็จะนำมาใช้ย้อมเสื้อย้อมกางเกงนี่แหละค่ะ เพื่อให้เสื้อและกางเกงของเรานั้นมีสีสันที่สวยงามนะคะ แล้วก็นำมาย้อมผ้าต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดสีเช่นเดียวกันค่ะ หรือจะนำมาย้อมเส้นไหมเส้นด้ายนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทอเป็นผ้าค่ะ เด็กๆได้รู้ประเภทของสีแล้วนะคะ คราวนี้เรามาทำการบ้านกันบ้างนะคะ การบ้านอยู่ในหนังสือสีเส้นรูปร่างค่ะ กิจกรรมที่ทำนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้สีน้ำสร้างภาพตามที่เด็กๆต้องการค่ะ การสร้างภาพนะคะ เด็กๆจะใช้มือของเด็กๆเอง ในการสร้างภาพหรือจะใช้ฝาขวดน้ำ ฝาขวดน้ำอัดลม หรือสิ่งต่างๆมาสร้างภาพก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ คุณครูผึ้งมีกิจกรรมให้เด็กๆทำอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือการปลูกถั่วงอกค่ะ การปลูกถั่วงอกนะคะ คุณครูผึ้งมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการปลูกถั่วงอกอย่างง่ายๆกันนะคะ ว่าทำอย่างไรค่ะ
เด็กๆคะวันนี้นะคะเรามาเพาะถั่วงอกกันนะคะ ถั่วงอกเป็นผักชนิดหนึ่งที่เราสามารถนำมากินได้นะคะ และถั่วงอกก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะใช้อะไรบ้างในการเพาะถั่วงอกค่ะ อย่างแรกนะคะเด็กๆนั่นก็คือ เมล็ดถั่วเขียวค่ะ ต่อมานะคะนั่นก็คือถ้วยที่เราจะใช้เพาะถั่วงอกนะคะ มีถ้วยแล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะคะรองอยู่ที่ก้นถ้วยแล้วก็มีกระดาษทิชชู่เอาไว้ปิดนะคะ ต่อมาค่ะ ช้อนค่ะ เราจะไว้ใช้สำหรับตักน้ำนะคะ ต่อมาค่ะ นี่ก็คือ น้ำนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะมาเพาะถั่วงอกกับคุณครูผึ้งหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเพาะถั่วงอกกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอย้าย วัสดุอุปกรณ์ไปไว้ข้างๆก่อนนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ หยิบถ้วยที่เราจะเพาะถั่วงอกนะคะขึ้นมาค่ะ แล้วก็นำถั่ว เมล็ดถั่วเขียวนะคะ ที่เราจะเพาะเป็นถั่วงอกนะคะ มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ เกลี่ยให้มันเรียบนะคะ จากนั้นให้เด็กๆหยิบช้อนขึ้นมา ตักน้ำนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเด็กๆหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ รดลงไปในเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะให้เอากระดาษทิชชู่ อีกชุดหนึ่งค่ะ มาปิดทับลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆตักน้ำอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ลดลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ลดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆคะ การเพาะถั่วงอกนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนในการเพาะอย่างเดียวนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องนำเมล็ดถั่วเขียวที่เด็กๆเพาะนี่แหละค่ะ ไปวางตรงไหนก็ได้ค่ะ ที่เด็กๆสามารถดูแลได้สะดวกนะคะ แต่ว่าห้ามโดนแดดนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะทุกๆสองวันนะคะ เด็กๆจะต้องมาลดน้ำเมล็ดถั่วเขียวนะคะ น้ำที่ใช้นั่นก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เด็กๆลดทุกสองวันนะคะ จนกว่าเมล็ดถั่วเขียวจะงอกเป็นถั่วงอกนะคะ เดี๋ยวทุกๆสองวันคุณครูพึ่งก็จะมาถามเด็กๆนะคะว่าเมล็ดถั่วเขียวของเด็กๆนั้น โตเป็นถั่วงอกหรือยังนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็คือการเพาะถั่วงอกนะคะ เด็กๆอย่างง่ายๆนะคะ
สำหรับวันนี้เด็กๆได้รู้แล้วนะคะว่าสีมีด้วยกันสองประเภทนะคะ นั่นก็คือ สีจากธรรมชาติเราจะได้จากส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ สอง สีที่คนสร้างขึ้นมานะคะ นั่นก็คือสีผสมอาหารและก็สีย้อมผ้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพึ่งก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องของประเภทของสีเท่านี้นะคะ แล้วคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆเป็นเรื่องใหม่นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นมาดูกันคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ